การศึกษา Linux ใหม่ๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราต้องติดตั้งได้นะครับ setup เบื้องต้นได้นะครับ ในการ setup เบื้องต้นจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีเรื่องของ Networking นะครับ เราจะต้อง setup Network ให้ให้เป็นทั้งในส่วนของการ Fix ไอ พี การขอ Dynamic ไอ พี นะครับ การใช้ Editor ต่างๆ อย่างเช่น vi Nano หรือว่าถ้าเป็น Graphic Mode ก็เป็น gedit นะครับ ต้องฝึกใช้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Hard Drive นะครับ การ Setup การจัดการ Hard Disk ที่อยู่ในเครื่องเราไม่ว่าจะเป็นการจัดการแบบ RAID หรือว่าการจัดการแบบ แอล วี เอ็ม นะครับ ถ้าอย่างง่ายสุดก็คือการจัดการเรื่องของการ add disk เข้ามานะครับ แล้วก็ map ใช้งานนะครับ รวมถึงการจัดการ user group นะครับ เรื่อง permission นะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ Service เล็กๆ น้อยๆนะครับ อย่างเช่น Time Server crontab หรือว่าในส่วนของ เอ็น เอฟ เอส นะครับ การ Set up Share Disk ด้วย เอ็น เอฟ เอส หรือว่า Samba นะครับ สุดท้ายแล้วก็จะมีเรื่องของการ Set up ตัว LAMP Stack นะครับ มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับ ที่เราใช้งาน Linux เราต้องทำ LAMP Stack ให้เป็นนะครับทำให้ในส่วนของการจัดทำหรือว่าจัดการเรื่องของของเว็บแอปพลิเคชันเนี่ยก็ก็จะสามารถทำได้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราเรา set up LAMP Stack เป็นนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นกับตัว Linux นะครับ อย่างแรกเลยที่ผมเคยถามน้องๆหลายคนที่ที่มาเรียนที่ผ่านมานะครับ เขาก็มีมีหลาย ๆคำตอบนะครับที่ที่ที่คุยกันไว้นะครับ อย่างเช่นถ้าผมถามว่ารู้จัก Linux ไหมเขาบอกว่ารู้จัก แล้วก็ทำไมทำไมถึงมาใช้ Linux คำตอบที่ได้ยินบ่อยๆเลยก็คือว่าที่ออฟฟิศผมใช้นะครับ คราวนี้ผมจะมาขยายความนิดนึงว่า Linux เนี่ยมันมันมันมีประวัติมายังไงนะครับ ในส่วนของประวัติเนี่ยก็เราจะเห็นหน้าตาผู้ชายคนนี้นะครับ ก็คือ Linus นะครับ เป็นคนเขียน Linux ขึ้นมานะครับ เขาเป็นชาวฟินแลนด์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นสัญลักษณ์ของ Linux เป็นเพนกวินนะครับ คนนี้ก็จะเป็นคนคนเขียนนะครับ แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ที่สื่อถึงประเทศเขานะครับ หลังหลังๆมาเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือเขาเขาไม่ได้เป็นคนเขียน kernel แล้วนะครับ kernel คืออะไร kernel ก็คือตัว core ของระบบปฏิบัติการนะครับ ตัว core เนี่ยจะทำให้เรารู้จักฮาร์ดแวร์ใหม่ๆได้นะครับ ตอนหลังก็มีทีมที่ที่เขามาช่วยเขียนนะครับ ข้อดีของ Linux นะครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือเรื่องของราคานะครับ Linux ถ้าถ้าไม่นับตัว Commercial นะครับ เราสามารถโหลดใช้งานได้ได้เอง แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ อันที่สองนะครับเรื่องความปลอดภัยนะครับ Linux ต้อง ต้องบอกก่อนว่า คำว่าความปลอดภัยเนี่ยถ้าเกิดเรา set up ไม่เป็นมันจะกลายเป็นไม่มีความปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นลองมาศึกษากับ กับเราดูนะครับกับทาง ไอ ที Cert ดูก็จะรู้ว่าเรามีวิธีการยังไงที่ทำให้ Linux ของเรามีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ เรื่องของเสถียรภาพนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าชัดเจนมากนะครับ Linux เนี่ยมีเสถียรภาพค่อนข้างดีนะครับ เนื่องจากว่าเขาเขาเกิดมานานแล้วนะครับเกิดมาตั้งแต่ต้องบอกว่าช่วงยุคสงครามโลกนะครับ มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันเขาก็ไม่รู้จะใช้ วิธีการไหนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลเขาก็ต้องเลือก เลือกขึ้นมาหนึ่งระบบนะครับ ยุคนั้นน่าจะเป็น Unix นะครับแล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับเพราะ เราก็จะเห็นว่าเออตัว Linux เนี่ย มีแนวทางในการพัฒนามีเสถียรภาพในการใช้งาน นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องแฮงนะครับ แล้วก็สนับสนุนฮาร์ดแวร์ทั้งเก่าและใหม่คำว่าสนับสนุนทั้งฮาร์ดแวร์เก่าใหม่หมายความว่าถ้าเกิดมีฮาร์ดแวร์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยตัว kernel นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้เรารู้จักฮาร์ดแวร์ใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ จะให้ดูว่าเราสามารถไปเอา kernel มาจากที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เรื่อง อาการจัดการเครือข่ายนะครับก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาโตมาจากเรื่องพวกนี้จริงๆ